สวัสดีครับ ผมไอเพชรยนต์นะครับสำหรับวันนี้เนี่ยผมจะพามาชมรถเข้าใหม่นะครับและที่สำคัญนะครับคันนี้เนี่ยได้ทำการติดแก๊สนะครับ แอล พี จี ให้เป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับสำหรับลูกค้าท่านไหนนะครับที่กังวลในเรื่องค่าใช้จ่ายนะครับในการเดินทางนะครับต้องการรถประหยัดน้ำมัน ต้องการรถติดแก๊สนะครับคันนี้เนี่ยตอบโจทย์ลูกค้าอย่างแน่นอนนะครับในส่วนของคันนี้นะครับเป็น Toyota Vios หนึ่งจุดห้า ตัว J นะครับปี สองพันสิบเจ็ด โฉม Minor Change โฉมปัจจุบันนะครับราคาอยู่ที่ สามแสนห้าหมื่นเก้าพัน บาทเท่านั้นนะครับรถคันนี้ได้ทำการติดแก๊ส แอล พี จี ให้เป็นที่เรียบร้อยนะครับลูกค้าไม่ต้องไปเพิ่มเงินนะครับเพื่อทำการติดแก๊สเองเลยนะครับก็สามารถนะครับจัดยอดไฟแนนซ์ได้ปกตินะครับฟรีดาวน์ได้เช่นเคยนะครับสำหรับโฉมนี้นะครับเป็นโฉม Minor Change กระจังหน้าเป็นรูปตัว Y สีดำนะครับมีโลโก้ Toyota อยู่ตรงกลางนะฮะทะเบียน หกกไก่ต่อเต่าเจ็ดหนึ่งเก้าหนึ่งนะครับกรุงเทพมหานครก็ได้เลขทะเบียนนี้กันไปเลยนะครับส่วนชุดโคมไฟหน้านะครับเดิมจากโรงงานแบบ multi นะครับ reflector นั่นเองนะครับมีไฟเลี้ยวนะครับตกแต่งอยู่ที่ภายในนะครับสำหรับตัวนี้เนี่ยเป็นตัว standard เป็นตัวมาตรฐานหรือว่าตัวเริ่มต้นของ Toyota Vios นะครับก็จะยังไม่มีไฟ daytime และก็ไฟตัดหมอกนะครับตรงนี้ก็ต้องไปเสริมเติมแต่งกันเอาเองนะครับส่วนกระจกต่างๆเนี่ยก็ได้ทำการติดฟิล์มให้แล้วเช่นเดียวกันรอบตัวรถนะครับมีคิ้วกันสาดให้ครบถ้วนนะครับคันนี้เนี่ยอย่างที่ผมแจ้งเลยยังไม่ได้ทำการปรับสภาพนะครับยังไม่ได้ทำการปรับสภาพนะครับ ในส่วนของล้อและยางคันนี้นะครับคันนี้เนี่ยได้เป็นล้อกระทะเดิมโรงงานขอบ สิบห้า นะครับส่วนยางเนี่ยเดี๋ยวต้องเปลี่ยนให้ใหม่นะครับเพราะดอกไม่มีแล้วนะครับอย่างที่ผมแจ้งคันนี้ยังไม่ได้ปรับสภาพนะครับส่วนโครงสร้างรถนะครับเดิมแน่นอนคัดให้ทุกคันนะครับไม่ว่าจะเป็นรถกระบะรถตู้รถเก๋งนะครับเราคัดโครงสร้างให้ทั้งหมดนะครับตัวรถเนี่ยรับประกันในเรื่องของโครงสร้างนะครับไม่เคยชนหนักพลิกคว่ำจมน้ำแน่นอน นะครับกระจกทุกบานมีโลโก้โตโยต้าไม่แตกไม่เปลี่ยนนะครับกระจกมองข้างก็จะเป็น ปรับไฟฟ้านะครับแต่ว่ายังเป็นพับมือนะครับแล้วก็เป็นได้เป็นสีเดียวกับตัวรถมาพร้อมกับไฟเลี้ยวครบถ้วนนะครับสำหรับคันนี้ ในส่วนของตัวรถคันนี้นะครับมือเปิดนะครับก็จะได้เป็นสีเดียวกับตัวรถนะครับเหลี่ยมสันตัวรถเดิมนะครับคมชัดนะครับโครงสร้างเดิมแน่นอนคันนี้เนี่ยเดี๋ยวก็ต้องทำการเก็บงานปรับสภาพกันอีกรอบหนึ่งนะครับเพราะว่ารถคันนี้เนี่ยได้เป็นรถเข้าใหม่นะครับรถเพิ่งเข้าใหม่ยังไม่ได้ทำการปรับสภาพใดๆเลยนะครับก็โครงสร้างบอดี้นะครับคัดให้เนี่ยเหมือนเดิมนะครับไม่มีชนหนักพลิกคว่ำจมน้ำนะครับในส่วนของด้านหลังฝากระโปรงท้ายเดิมนะครับคิ้วฝากระโปรงท้ายเนี่ยจะเป็นสีเดียวกับตัวรถนะครับมีในส่วนของเสาอากาศด้านหลังนะครับก็จะเป็นตัวสายยื่นออกมานะครับชุดโคมไฟท้ายเดิมจากโรงงานคันนี้เนี่ยไฟท้ายเป็นแบบ แอล อี ดี เรียบร้อยนะครับมีไฟเลี้ยวไฟถอยตกแต่งด้วยขอบโครเมียมเส้นเล็กๆหนึ่งเส้นนะครับแล้วก็ไฟทับทิมอยู่ที่ด้านล่างนะครับคันนี้นะครับใครที่กำลังมองหารถติดแก๊สนะครับ Toyota Vios หนึ่งจุดห้า ตัว J ปี สองพันสิบเจ็ด โฉม Minor Change คันนี้นะฮะราคานะครับอยู่ที่ สามแส ห้าหมื่นเก้าพัน บาทเท่านั้นนะครับ ผ่อนเริ่มต้นอยู่ประมาณ หกพัน กว่าบาทนะครับ ออกฟรีดาวน์นะครับ สนใจสอบถามได้ ศูนย์ แปด เก้า สี่ แปด ศูนย์ เจ็ด สาม หก สอง นะครับ ผมไอเพชรยนต์นะครับ คันนี้เนี่ยก็ได้เป็นตัวติดแก๊ส แอล พี จี Donut นะฮะ แอล พี จี Donut นะครับ โครงสร้างด้านหลังนะครับ รอยเชื่อมรอยซีลนะครับ จุดเม็ดอาร์ตเดิม โครงสร้างเดิมนะครับ ฝากระโปรงท้ายเดิม น็อตไม่มีรอยแกะรอยถอดนะครับ สำหรับคันนี้นะฮะ ก็โครงสร้างบอดี้เนี่ยรับประกันเลย บริษัทเพชรยนต์เนี่ยคัดสรรรถมาให้นะครับ โครงสร้างบอดี้เนี่ยสำคัญ เครื่องยนต์ต้องสำคัญนะครับ คันนี้ก็ได้ในส่วนของแก๊สนะครับ อ่า แอล พี จี นะครับ แบบโดนัทนะครับ โครงตรงโครงสร้างเดิมนะครับ ใครที่กำลังมองหารถติดแก๊สนะครับ คันนี้เลยตอบโจทย์นะครับ เดี๋ยวเรามาดูภายในกันนะครับ ว่าเป็นไงบ้างนะครับ แผงประตูเนี่ยจะเป็นโทนสีดำนะครับ กระจกปรับออโต้นะครับ ระบบเซ็นทรัลล็อกมือเปิดได้เป็นสีเดียวกับตัวรถนะครับ คันนี้มีระบบ วี เอส ซี กันลื่นไถลนะครับ กระจกปรับพับไฟฟ้าเรียบร้อยนะครับ ติดแก๊สนะครับ เกมาตรวัดเนี่ยอยู่ตรงนี้เลยนะครับ หาง่ายๆนะครับ พวงมาลัยหนังเดิมโรงงาน แอร์แบ็กคู่หน้านะครับ คันนี้นะครับ ไมล์คันนี้เนี่ยอยู่ที่ หนึ่งแสนห้าหมื่น โลนะครับ หนึ่งแสนห้าหมื่น โลนะครับ คอนโซลก็จะเป็นโทนสีดำนะครับ เครื่องเล่นวิทยุ ซี ดี เดิมโรงงาน เสียบสาย เอ ยู เอ็กซ์ ยู เอส บี ได้นะครับ แอร์แอนะล็อกปรับมือนะครับ ด้านล่างมีช่องชาร์จไฟให้หนึ่งช่องนะครับ เกียร์ออโต้ หัวเกียร์เป็นหนัง ฐานเกียร์เป็นแบบขั้นบันไดนะครับ ส่วนเบาะเนี่ยได้เป็นเบาะผ้าเดิมโรงงานนะครับ สีดำนะฮะ ก็จะมีลวดลายบ้างเล็กน้อยนะครับ เป็นอ่าตัวด้ายจะเป็นออกสีส้มๆนะครับ สภาพเบาะนะครับก็โอเคเลยนะครับ ไม่มีร่องรอยของการฉีกขาดนะครับ รอยใช้งานมีบ้างเล็กน้อยนะครับ เดี๋ยวรอปรับสภาพนะครับ คันนี้สวยเหมือนเดิมนะครับ รับรองว่าไม่ผิดหวังนะครับ ใครที่กำลังมองหารถติดแก๊ส แอล พี จี นะครับ ตอนนี้มีเพียงหนึ่งคันในร้านเท่านั้นเลยนะฮะ หนึ่งคันในร้านนะครับ คุ้มมากนะครับ ผมบอกเลยคุ้มมากนะครับ กับตอนนี้นะครับ รถติดแก๊ส แอล พี จี เนี่ย อ่า ลูกค้าเนี่ยไปติดเองเนี่ย อ่า ก็ประมาณ สองหมื่น กว่าบาทนะครับ สองหมื่น กว่าบาท หลังคาเดิมนะครับ ไม่มีรอยเจิม ไม่มีรอยขีดเขียนรอยเปื้อนเปื้อนนะครับ ไฟส่องแผนที่คู่หน้านะครับ ที่บังแดดต่างๆ อยู่ครบนะครับ อะไหล่เบื้องต้นนะครับ กระดงกระดูกงูเดิมนะครับ รถไม่มีตะแคงซ้ายตะแคงขวาพลิกคว่ำมาแน่นอนนะครับ จมน้ำนี่หายห่วงเลยนะครับ ไม่มีอย่างแน่นอน อันนี้ทางเรารับประกันนะครับ เล่มทะเบียนมีให้ตรวจสอบได้นะครับ รถไม่ชำรุดสูญหายนะครับ เล่มทะเบียนไม่ชำรุดสูญหายนะครับ เลขตัวเครื่องตัวถังนะฮะ ตรงตามเล่มทะเบียนแน่นอนนะครับ คันนี้ก็สวยๆแบบนี้เลยนะครับ Toyota Vios นะฮะ หนึ่งจุดห้า ตัว J ปี สองพันสิบเจ็ด โฉม Minor Change นะครับ ราคา สามแสนห้าหมื่นเก้าพัน บาทเท่านั้นนะครับ ติดแก๊ส แอล พี จี ให้เรียบร้อยนะครับ เดี๋ยวเรามาดูบอดี้ห้องเครื่องกันบ้างนะครับ มาดูในส่วนของเครื่องยนต์นะครับ เครื่องยนต์คันนี้นะครับเป็นเครื่อง Duo วี วี ที ไอ ฝาครอบเทานะครับ เป็นเครื่องยนต์ตัวใหม่ล่าสุดนะครับ ขนาด หนึ่งพันห้าร้อย ซีซีนะครับ ได้ทำการติดแก๊สนะครับ ให้เรียบร้อยนะครับ รอยมาร์ครอยแต้มสีเนี่ยเห็นชัดเจนนะครับ เครื่องยนต์เดิมนะครับ ภายในเนี่ยสะอาดสะอ้านนะครับ ไม่มีคราบน้ำมันเครื่องไหลเยิ้มรั่วซึมนะครับ รอยมาร์ครอยแต้มสีเดิมนะครับ ตัวนงตัวน็อตโครงสร้างเครื่องเดิมหมดนะครับ ไม่มีรอยถอด ไม่มีรอยผ่านะครับ เครื่องยนต์สะอาดสะอาดแบบนี้เลยนะครับ ต้องบอกไว้ก่อนรถเพิ่งแตะร้านนะครับ ยังไม่ได้ปรับสภาพ โครงสร้างตัวรถนะครับ เบ้าโช้คตัวน็อตโครงสร้างเดิมนะครับ จุดเป็นอาร์ชัดเจนนะครับ คานด้านในน็อตเดิมไม่มีรอยแกะรอยถอดนะครับ ฝากระโปรงน็อตเดิมไม่มีรอยถอดรอยไขนะครับสำหรับตัวนี้นะครับ ใครที่กำลังมองหาอยู่นะครับ คานหน้าแก้มซ้ายขวาโครงสร้างเดิมทั้งหมดนะครับ อ่ะแป๊บหนึ่งนะครับ อ่ะ นิดหนึ่งนะครับ อ่ะ ต่อเลยนะครับ คานหน้าเดิมนะครับ คานหน้าเดิม แก้มซ้ายขวาเดิม โครงสร้างเดิมแบบนี้เลย ระบบเบรกเป็น เอ บี เอส ให้เรียบร้อยนะครับ สติกเกอร์มอกต่างๆ อยู่ครบทุกจุดชัดเจนนะครับ อยู่ครบทุกจุดนะครับ ฝากระโปรงหน้าเดิมนะครับ ตาปั๊มต่างๆ อยู่ครบนะครับ คันนี้นะครับ Toyota Vios นะฮะ หนึ่งจุดห้า ตัว J ปี สองพันสิบเจ็ด นะครับ โฉม Minor Change ติดแก๊ส แอล พี จี นะครับ ราคา สามแสนห้าหมื่นเก้าพัน บาทนะครับ สนใจสอบถาม ศูนย์ แปด เก้า สี่ แปด ศูนย์ เจ็ด สาม หก สอง ผมไอเพชรยนต์ยินดีให้บริการนะครับ สำหรับวันนี้ก็ต้องขอตัวลาไปก่อนแล้วพบกันใหม่คลิปหน้าครับ สวัสดีครับ